ก็ถ้าเกจิยอดนิยมที่
ครับ
สืบเนื่องถ้าเป็นทางเหนือก็ต้องครูบาศรีวิชัย
ครูบาอ่า
นะครับเป็นเหรียญที่หายาก
ครับ
นะครับนี่ก็คือเหรียญเหรียญรุ่นแรกนะครับแต่สร้างหลังจากที่ท่านมรณภาพแล้วแต่ว่าในวงการก็จะเป็นนิยมว่าเป็นเหรียญ
ครับ อืม
อันดับหนึ่งของภาคเหนือเลย
อันดับหนึ่ง ครับ
นะครับ
อืมคือพี่หมอเนี่ยเก็บพระยอดนิยมไว้เนี่ยผมคิดว่า พระองค์ไหนที่ยอดนิยมจะพูดมาคำหนึ่งเนี่ยมีในถาดนี้แน่นอนนะฮะพระอีกองค์หนึ่งที่ที่ผมรู้สึกว่าพี่หมอจะมีความคุ้นเคยตั้งแต่วันแรกๆก็คือหลวงปู่ทวดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าหลวงปู่ทวด
ปู่ทวดนี่ก็เป็นที่อยู่ในความฝัน
อ่า
นะครับเพราะว่าตั้งแต่ เป็นที่เพื่อนเคยให้หนังสือไว้
ครับ
ก็เลยเริ่มศึกษา
อืม
ประวัติท่านซึ่งซึ่งอันนี้ก็จะเป็น เป็นเตารีดรุ่นแรก
ครับ
นะที่องค์ที่สวยมากเลยนะองค์นี้
เตารีด อ่า แล้วก็
อีกองค์ก็จะเป็นเตารีดนวะ
นวะนะฮะ
มีนวะก็เป็นพิมพ์ A วันนี้เอามาให้ชมเป็นพิมพ์ A
<laughs> หายาก ฮะ ก็ทีเด็ดเลยนะฮะทั้งสององค์เลยองค์นี้มีประสบการณ์ส่วนตัวได้ไหมฮะ หรือไม่ได้ไม่ได้
ก็ส่วนใหญ่ไม่ไม่ไม่ได้ห้อยครับเพราะเพราะว่า
อ่า
ว่าจะมีห้อย
ครับ
องค์ที่ราคาเบากว่านี้
ฮะโอเค
แต่เป็นองค์ที่คมชัดมาก
ก็ ก็เป็นเป็นโซนอ่าเป็นพิมพ์เตารีดนะครับอ่าหายากทั้งคู่แล้วก็จะมีเอ่อ
แล้วจะมีองค์หนึ่งก็คือ
อ่าครับ
เนื้อว่านอันนี้คือ
เนื้อว่าน โอ้องค์นี้อีกเนี่ยอ่าว่านเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด อยู่ในหนังสือ
อ่า
อันนี้เป็นพิมพ์กรรมการใหญ่ A สภาพสวยมากอยู่ในหนังสือพี่ฤทธิ์ด้วย
ครับผม ครับ อ่านี่